เพลาตัน สอง ชั้น ซูเปอร์จัมโบ้ ปืนใหญ่คู่ เพลาตัน สอง ชั้น ซูเปอร์จัมโบ้ ปืนใหญ่คู่ สีขาวแดง เป็นเพลาตันดุมเหล็กหล่อหนาพิเศษ ความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ใช้ลูกปืน หกสามศูนย์แปด จำนวน สี่ ตลับ โอ ดี หนึ่ง นิ้ว หก หุน บรรทุกน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า ตัน พี ซี ดี รูน็อตยึดกระทะจำนวน หก รูคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด เพลาตัน สอง ชั้น ซูเปอร์จัมโบ้ ปืนใหญ่คู่ สีส้ม น้ำเงิน เป็นเพลาตันดุมเหล็กหล่อหนาพิเศษ ความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ใช้ลูกปืน หกสามศูนย์แปด จำนวน สี่ ตลับ โอ ดี สอง นิ้ว บรรทุกน้ำหนักได้ สอง ตัน พี ซี ดี รูน็อตยึดกระทะจำนวน หก รูคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ทั้งสองรุ่นมีการหล่อปีกค้ำเพื่อเสริมความแข็งแรง ทำให้รับน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับนำไปใช้ทำเทรลเลอร์ ลากรถเกี่ยวข้าวและรถแบ็คโฮ